โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมถังซานRPG เช่นเคย วันนี้เราจะมาตีบอสกันนะครับ อันนี้คือบอสที่เราจะต้อง เหมือนกับเป็น co-op กับเพื่อนนะเดี๋ยวเราเวล 30 เนี่ยเราจะมาเปิดตัวของ ปอเซซีได้นะครับ แล้วก็ 35 จะเปิดเป็นปิปิตงเนาะ แล้วก็จะเปิดเป็น น่าจะเป็นเชียนเต้าหลิวนะครับ แล้วก็ จะเป็นปุกกระบี่ตัวยากสุดนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรา ตีได้แค่ถังเฉินนะครับ การเล่นเนี่ยมันก็จะมีให้เรานะครับได้สร้างทีม กดสร้างทีมตรงนี้ได้นะครับ ลงกับเพื่อนได้ หรือว่าเราจะมาลงกับคนอื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้นี่เลยก็จะมีคนสร้างห้องไว้นะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามา ดูตัวละครผมก่อนดีกว่านะ อัปเดตณปัจจุบันนี้ ตอนนี้ปีปิตงผม2ดาวแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าตัวละครเนี่ย คืออย่างน้อยๆเนี่ยต้องทำสักประมาณ2ดาวนะ เพื่อที่จะปลดล็อกอีก skill หนึ่งเนาะ แล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยก็คือ4ดาวนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกเป็น skill นะครับ ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะ อันนี้มันเหมือนกับเป็น passive อะที่มันมีกันทุกคนอยู่แล้วนะ เห็นปะ ถ้า4ดาวเนี่ยคือโอเคเลย อันนี้ผมก็ใกล้แล้ว จะทำนกน้ำแข็งขึ้น4ดาวแล้ว คือ ถ้าได้ตัวซ้ำมาก็ดีนะครับ เน้นตัวซ้ำเลย แล้วก็การจัดทีมนะครับ ให้เราจัดแบบว่า ให้ได้ buff นะครับ นี่ต้องได้ buff นะ ไม่งั้นเราไปยากนะครับผมไปยากมากนะครับ อย่างน้อยเนี่ย buff เต็มเนี่ย อย่างเช่นตัวของธาตุน้ำใช่ไหมธาตุน้ำต้องมีทั้งหมด4ตัว แล้วก็ธาตุมืดอีก2ตัว เล่นเป็นสายแบบ 4-2 นะครับผมเนาะมันจะได้แบบว่า ช่วยเราได้เยอะนะครับ ไม่งั้นเราก็ต้องจัดเป็นทีมอย่างนี้ นี่เห็นป่ะ จัดอีกตัวหนึ่งถ้าผมมีมานาศูนย์เนี่ยก็คือโอเคนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีมานาศูนย์นะ ก็ต้องจัดแบบนี้ไปก่อน มันก็จะได้ buff โบนัสตรงนี้มานะครับ 9% มันจะช่วยให้เราเนี่ยผ่านด่านผ่านอะไรได้ดีขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะ อันนี้ก็ถ้าใครแบบว่าจะเล่นนะ แนะนำว่ารีไอดีแบบหาตัวซ้ำดีกว่า <laughs> คือตัวละครนะครับมีแบบ เยอะมากมายเลยนะครับ ถังห้าวก็มีนะ ถังห้าวก็มีนะครับ ดูได้จากตรงนี้ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละสายนะครับ สายค้อนเนี่ย ก็ตัวเด่นๆนะ ผมว่าน่าจะเป็นถังห้าวนี่แหละเนาะ เพราะว่ามัน น่าจะเก่งนะถังห้าวนะครับ อยากได้อยู่ แล้วก็ตัว support นะครับ ตัว support ที่สำคัญเลย ตัวของตัวนี้ก็เก่ง ตัวของนารีสมุทรเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัวแท้งนะ แล้วก็จะเป็นตัวควบคุมก็มีหลายตัวที่ดีนะครับ support เนี่ยที่ผมเห็นเขาใช้กันก็น่าจะเป็นในส่วนของ ตัวของถังเย่หัว ถังเย่หัว แล้วก็จะเป็นหลงหลงนะครับ น่าจะเก่งนะ แต่ว่าผมได้น้องดอกให้ถังมา ก็โอเคละ เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นให้ดูกันก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ ทีมผมนะ เดี๋ยวค่อยไปตี <laughs> เดี๋ยวเราไปทดสอบทีมกันก่อนนะ เพื่อที่จะได้รู้คร่าวๆนะว่า ตัวของผมเนี่ยมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าการที่เราลงตีบอสเนี่ย มันจะนับแบบว่า เหมือนเอาทีมใครเป็นอันดับแรกอะเนาะ เดี๋ยวเรามาตีตรงนี้กันก่อนนะครับ ผม 17,000 เหรอ <laughs> โหหาคนตียากเหมือนกันนะ โอ้โห ส่วนมากเขาก็จะใช้ตัวแบบถ้ามันเป็นไปได้ก็คือใช้ตัว5ดาวก็ได้นะ เดี๋ยวเรา เขาเวล30กันแล้วผมยังไม่30เลยอ่ะ ตีตัวนี้ก็ได้ เพราะว่า เวล30เนี่ยมันจะปลดล็อกด่านได้นะครับมันจะดันด่านต่อไปได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ปลดล็อก ยังเวลไม่ถึง ทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะมีถังซานนะครับผมแล้วก็จะมีปีปิตงแล้วก็มีตัวเต่าเนี่ย <laughs> ผมเอามันมาใช้ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นน้องดอกให้ถังเป็น สุยปิงเอ๋อนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของถังซานย่านะเพราะว่า ดาวเยอะหูวันนี้เขามีกลางโล่ด้วยนะ ดีจัดเลยกลางโล่หมู่มานะศูนย์เหรอ ไม่รู้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มา เรียกวิญญาณยุทธมาแล้ว คือผมไม่มีแท้งด้วยประเด็นอะ อันนี้เราเปิดวิญญาณยุทธหมดยัง โหมานาศูนย์ผมขาดมานาศูนย์ไปอะถ้าผมมีมานาศูนย์นะเป็นตัวแท้งอะถือว่าโอเคเลย เอามาแทนตัวเต่า มาครับสุยปิงเอ๋อยิงไป ปึ้งโห โล่หนามากอะตัวไหนอะ ไม่ได้ดูด้วยตะกี้เนี้ยดูไม่ทัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวไปตีบอสด้วยตีบอสมันคือบอสที่มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่บอสอะ เพราะว่ามันเลเวลต่ำอยู่วันนี้เราต้องเวล30นะอันที่จริงอะแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปดันเลเวล มาครับ2เท่าคาถา เขาใช้คู่กันเลยนะ โอ้โห เราถังซานนี่มีล่วงหมดแล้วมา ปีปิตงนี่คือเป็นตัวตีเดี่ยวที่แบบแรงมากๆนะ โหโดนไปปีปิตง เราจะไหวหรือเปล่าเนี่ย มาฮิวขึ้นมา ผมได้บัฟด้วยนะตัวนี้เป็นตัวที่ดีเหมือนกันนะเราให้ถังอะ แต่ว่าต้องลองดูว่าถังเย่หัวมันจะดีกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมอยากได้ตัวกลางโลกอะ <laughs> กลางโลกแบบโหดมากอะ อุ้ยหมุน มา เรา เรียกวิญญาณของ ตัวน้องดอกให้ถังมา โห เอาเรื่องนะเนี่ย เหลือ4ตัวแล้วเขาเหลือ5โหตัวอะไรวะเนี่ยทำไมเขาโล่หนาจังเลยมานาศูนย์แน่เลยผมอยากได้มานาศูนย์นะทีเนี้ย <laughs> มานาศูนย์เป็นตัวแบบ ใช้ skill แล้วมันสร้างโล่ไหม ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ โอ้โห ดูดิ มาผมก็แบบ <laughs> buff เหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามันไม่ได้สร้างโล่นะเป็นแค่ buff เฉยๆเลยตัวเนี้ย buff ความถึก เหมือนกับ buff เพิ่มป้องกันอะ จะมาศูนย์เหมือนกับสร้างโล่เลยนะ โอ้โห ดูดิ ปึ้ง อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน โอ้โห ไม่ไหวครับ โล่ยังหนาเลยไม่รู้ว่าเป็นตัวมารอสูรหรือว่าเป็น2เท่านะ โอ้โห ตึงเกิน อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดันเลเวลแล้วค่อยมาเล่นใหม่ เดี๋ยวเราไป ดูแล้วกันนะครับ การตีบอสเนาะ เข้ามาทางแผนที่นะครับ แล้วก็จะเปิดเป็นนี้เนาะ ตีบอสนะครับ มันก็จะได้อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์ประมาณนี้เนาะ ซึ่งป๋อไซซีกับถังเฉินเนี่ย คือของก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ต่างกันที่ตรงของถังเฉินเนี่ย จะมีการ drop 500 ปีด้วยนะครับ ของ ตัว ป๋อไซซีเนี่ยจะ drop เป็น1,000 ปีนะครับ แล้วกดสีขาวนะเพื่อที่จะได้เข้าตี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือนี่เลยเห็นปะ มันจะเป็นทีมของคนแรกก่อนนะครับ ถ้าคนแรกไม่ไหวเนี่ย ก็จะเป็นทีมของคนที่2นะครับ ประมาณนั้นน่ะเนาะ แล้วก็จะเป็นทีมคนที่3ก็ถือว่าแบบ ถ้ามีคนแบกก็จะง่ายเลย แบบว่าให้คนแบกอันดับ1อย่างเงี้ย มันก็จะสบาย แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะแยะนะ <laughs> เพราะว่าด่านหลังๆน่าจะยากนะ อันนี้คือ เราเก่งกว่าด่าน นี่ครับ ตัวของนารีสมุทรคนใช้เยอะเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ผมอยากได้ตัวที่มันสร้างโล่นี่แหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็น2เท่าที่แบบยืนคู่กันหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นในส่วนของมารอสูรนะ พอเราได้ของมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปใส่ให้กับตัวละครนะ มันก็เหมือนกับ อุปกรณ์นะครับ จะบอกว่ามันเป็น กระดูกภายนอกได้ไหม น่าจะถ้าเป็นเกมนี้เขาก็จะเรียกว่ากระดูกวิญญาณส่วน กระดูกวิญญาณ นะครับ กระดูกวิญญาณส่วนนอกหรือเปล่า จำไม่ได้ลืม <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ในถังซาน 3D เขา จะเรียกว่ากระดูกวิญญาณเนาะ กระดูกวิญญาณใช่กระดูกวิญญาณไม่ใช่ส่วนนอกนะส่วนนอกก็จะเป็นพวกขาแมงมุมเนาะอันนี้ก็จะเรียกเป็นแบบว่ากระดูกวิญญาณส่วนแขนส่วนขาใช่เรียกว่ากระดูกวิญญาณ มันก็สำคัญด้วยตรงเนี้ยมันก็จะได้ใส่เป็นเซตไหมอะไรไหมนะครับ ปึ๊บ เราใส่เป็นเซตนี่จะบวกหรือเปล่าเนี่ย อ๋อใส่เป็นเซตก็ได้บวกเหมือนกันนะเราก็ต้องมาดูอีกทีว่า เซตนี้มันบวกอะไรเนาะ โอเค เราใส่ไปก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะในการที่เรามาตีบอสนะถือว่าโอเคนะเกมนี้มี co-op นะแล้วก็ โหมดต่างๆนี้ยังไม่เปิดเลยอันนี้น่าจะเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น dungeon อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะเกมนี้มีการติด max level นะแล้วก็ มีการที่เราจะต้องซื้อพลังงานแล้วก็ทำ3ดาวด้วยอย่างเช่นถ้าเราเวล30เนี่ยเราจะไปกวาดล้างตรงไหนดีผมแนะนำว่าให้เรามากวาดล้างตรงนี้นะ นี่กดเข้ามาที่ตัวละครนะครับผมแล้วก็เลือกตัวละครที่เราจะทำเป็นตัวแรกนะครับอย่างผมจะทำตัวนี้เป็นตัวแรก แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ ทำขอบนะเขาเรียกการทำขอบเนาะให้เรามากวาดล้างตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปฟาร์มวงแหวนก็ได้นะ วงแหวนแล้วก็พวกกระดูกเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มทีหลังนะครับให้เรามากวาดล้างตรงนี้ก่อนให้เราขึ้นเลเวล30ก่อนเห็นป่ะ เรายังไม่สามารถอัพได้หรอกแต่ว่า ให้เรามากวาดล้างหาไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะได้แบบว่า มีใช้ในอนาคตเนาะพอเลเวล30เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีของใส่ได้เลยนะครับผม พลังงานควรที่จะซื้อให้มันตันทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะดันเลเวลเนาะเนี่ยผมไม่รู้ผมจะเวล30หรือเปล่านะครับเวล27อยู่เลย <laughs> ถ้าซื้อพลังงานครบเนี่ยไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะ พลังงานเกมนี้ก็ถือว่าแพงไหมก็ค่อนข้างที่จะแพงพอสมควรนะ อย่างเช่นซื้อ1ครั้งก็30ใช่ไหม2ครั้งเนี่ย80นะครับ3ครั้ง130เลยนะ เนี่ยแล้วก็ครั้งที่4เนี่ยจะเพิ่ม100แล้วนะครับครั้งที่5ก็100เนี่ยจะเพิ่มทีละ100แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะแบ่งในส่วนของตัวเพชรเนี่ยมาซื้อพลังงานด้วยนะไม่ใช่ว่าเราจะไปสุ่มกาชาหมดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ ตัวละครของเรานะครับถ้ามันมีตัวที่มันเป็นตัวละครธรรมดาแต่ว่า มันเป็นตัว5ดาวนะครับเราสามารถ เลือกที่จะมาใช้ลงทีมได้นะครับเพราะว่ามันก็คือมันจะได้ปลดล็อก skill เนาะตัวละครนะครับ อย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะครับถ้ามัน5ดาวนะ มันก็จะปลดล็อก skill ได้นะครับผมแต่ว่าสาเหตุที่ผมไม่เลือกใช้เพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ได้เล่นสายสีเหลืองนะครับถ้ามันเป็นสายสีฟ้าหรือว่าสายสีม่วงเนี่ย นะครับผมก็จะเอามาใช้เหมือนกัน เนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยถ้ามันเป็น5ดาวผมก็จะใช้เหมือนกันเพราะว่า มันจะได้บวกพลังทีมเยอะนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราต้องมีตัวแท้ง1ตัวแล้วก็ตัว support อย่างน้อย1ตัวนะครับผมเล่นควรที่จะจัดแบบว่าให้มันกระจายกระจายในแต่ละสายเนาะมันสำคัญมากนะในการที่เราจัดทีมนะไม่ใช่แบบว่าเราเอาตัวโจมตีไปอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะอย่างเช่นที่ผมเห็นว่าตะเกียบเนี้ยนะครับเจอโล่อย่างหนาเลย <laughs> ไม่ไหวจริงๆโอเคก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆนะผมอาจจะไม่ได้แบบว่ารี ID นะครับผมเพราะว่าเราก็ดูไปเรื่อยๆเนาะรอเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเปิดนะกันเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ